เยี่ยมมากเอ๊ เอาอีกเอาอีกอาต้าอู๋เสิร์ฟแบบไม่หยุดเสิร์ฟแบบไม่ไหว เฮ้เฮ้เฮ้ พูดเลยไม่ยอมกลับบ้าน เอาต่อ เยี่ยมมากเยี่ยมไม่ไหวเยี่ยมต่อไป เฮ้เฮ้ต้าอู๋มันมองอะไรอ่ะ มองใครอ่ะ จะไปซื้อเพิ่มเหรอที่ว่าสัตว์มีจำหน่ายนะ10 เฉดสีด้วยกัน สามารถเลือกได้ วันจันทร์จะเป็น 001 วันอังคารจะเป็น 002 วันพุธจะเป็น 003 หรืออยากจะเป็นวันพฤหัสที่เป็นสี stone 008 หรือว่าจะเป็นสีต่อไปนะครับผมสีที่สามารถนะครับเพิ่มความหวั่นไหวและในใจได้
ไปไหนอะนะ
ไปแล้วนะ โอเคครับทุกคนครับสนุกมากครับผม โอเคครับผมขอเสียงดังกับต้าอู๋แล้ว
ไม่ไล่แล้วอะ
ฝากผู้ชายคนนี้ด้วยนะฮะฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับผม Lifter